ใครจะเชื่อว่าเพียงตุ๊กตาคู่รักหนึ่งคู่ จะทำให้บรรยากาศในรถของคุณน่ารักขึ้นขนาดนี้ อยากให้รถของคุณเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรักได้ง่ายๆ แค่เลือกตุ๊กตาคู่นี้ไปประดับ ตุ๊กตาคู่รักไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังเป็นเครื่องประดับสุดน่ารักที่จะช่วยเพิ่มความสดใสให้กับรถยนต์ของคุณ ขนาดกระทัดรัดพอดีกับวางที่ ด้านหน้าของรถ และวางที่ไหนก็ได้ในรถเสริมบรรยากาศได้ทุกการเดินทาง เติมเต็มด้วยความรักและความอบอุ่น ตุ๊กตาคู่นี้ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุคุณภาพเยี่ยมไม่หลุดล่อนง่าย ที่สำคัญสีสันสดใสและน่ารักมากๆในแบบที่เหมาะกับทุกสไตล์ในการแต่งรถ อย่ารอช้าคลิกซื้อที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยค่ะ บุ๋มปักพิกัดไว้แล้ว ตอนนี้ราคาพิเศษสำหรับสำหรับลูกค้าที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ใครอยากได้กดซื้อเลยค่ะ ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือบุ๋มปักพิกัดไว้แล้ว ช้าอดหมดนะคะ ใครจะเชื่อว่าเพียงตุ๊กตาคู่รักหนึ่งคู่ จะทำให้บรรยากาศในรถของคุณน่ารักขึ้นขนาดนี้ อยากให้รถของคุณเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรักได้ง่ายๆ แค่เลือกตุ๊กตาคู่นี้ไปประดับ ตุ๊กตาคู่รักไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังเป็นเครื่องประดับสุดน่ารักที่จะช่วยเพิ่มความสดใสให้กับรถยนต์ของคุณ ขนาดกระทัดรัดพอดีกับวางที่ ด้านหน้าของรถ และวางที่ไหนก็ได้ในรถเสริมบรรยากาศได้ทุกการเดินทาง เติมเต็มด้วยความรักและความอบอุ่น ตุ๊กตาคู่นี้ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุคุณภาพเยี่ยมไม่หลุดล่อนง่าย ที่สำคัญสีสันสดใสและน่ารักมากๆในแบบที่เหมาะกับทุกสไตล์ในการแต่งรถ อย่ารอช้าคลิกซื้อที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยค่ะ บุ๋มปักพิกัดไว้แล้ว ตอนนี้ราคาพิเศษสำหรับสำหรับลูกค้าที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ใครอยากได้กดซื้อเลยค่ะ ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือบุ๋มปักพิกัดไว้แล้ว ช้าอดหมดนะคะ